ปิยบุตรขู่บอกหากพิธา-ก้าวไกลถูกเขี่ยเจอม็อบเหนือจรดใต้แน่ปิยบุตรมาอีกแล้วบอกก้าวไกลกำลังทำนิติสงครามเจอมุกเดิม4 ปีที่แล้วตัดสิทธิยุบพรรคจากนักร้องตรรกะอัปรีย์ยิ่งกว่าพระเจ้าบอกหากเล่นพิเรนทร์แบบเดิมจะเจอมวลชนก้าวไกลเหนือจรดใต้แน่นอน 11 พฤษภาคม 2566 เพจเฟซบุ๊กนายปิยบุตรแสงกนกกุลผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลได้มีทีมงานโพสต์รูปพร้อมเนื้อหาในเรื่องการเมืองแห่งความหวังจะชนะความกลัวปิยบุตรเตือนนักร้องงัดมุกเก่าหวังทำลายก้าวไกลเล่นพิเรนทร์แบบเดิมระวังจะเจอพลังมวลชนของจริงปลุกประชาชนสู้กลับด้วยความหวังเลือกก้าวไกลให้ถล่มทลายทะลุ10 ล้านเสียงระบุว่าวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 คาราวานก้าวไกลเข้าสู่วันที่ 5 ก่อนจะเสร็จสิ้นในวันพรุ่งนี้ 11 พฤษภาคมโดยในช่วงเย็นคาราวานแต่ละสายได้จัดเวทีปราศัยตามจุดต่างๆมีประชาชนร่วมฟังอย่างคึกคักหลายคนใช้ระบบ GPS tracking ของพรรคก้าวไกลเพื่อติดตามพิกัดของคาราวานแต่ละสายด้วยความกระตือรือร้นสำหรับคาราวานสายอีสานมิตรภาพนำโดยปิยบุตรแสงกนกกุลผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยอภิชาติสิริสุนทรผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อและอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่ผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลจัดเวทีปราศัยช่วยหาเสียงให้ผู้สมัครสสสระบุรีพรรคก้าวไกลทั้ง4เขตประกอบด้วยสรพัฒน์ศรีปราดเขต1เบอร์5ทรงวุฒิสารจันทึกเขต2เบอร์5นันทิตาสงพรามเขต3เบอร์6และพิธานทรงกำพลหรือแปะบางสนานเขต4เบอร์2ที่บริเวณท่าน้ำดับเพลิงจังหวัดสระบุรีปิยบุตรปราศัยความช่วงหนึ่งว่าตอนนี้กระแสของพรรคก้าวไกลขึ้นสูงมากคาราวานก้าวไกลทั้ง5สายตั้งแต่เหนือจดใต้มีพี่น้องประชาชนทุกหัวระแหงให้การต้อนรับอย่างดีเมื่อกระแสขึ้นสูงแบบนี้เราจึงต้องคิดใหญ่ฝันใหญ่คือไม่คิดแค่เป็นพรรคขนาดกลางหรือพรรคร่วมรัฐบาลแต่ต้องมีสสมากเป็นอันดับหนึ่งเพื่อเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรก็ดีเมื่อมีกระแสสูงบรรดานักร้องเรียนจึงพากันขยันทำงานเป็นมุกเดิมที่4 ปีที่แล้วก็ทำตอนนี้ก็ทำซ้ำอีกเปิดไพ่ประเภทตัดสิทธิยุบพรรคหรือให้เราพ้นจากตำแหน่งทำแบบนี้มาเกือบ20 ปีขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นใครมาแรงนี่คือนิติสงครามทำลายเราโดยใช้กฎหมายดังนั้นวิธีการต่อสู้ของเราคือต้องยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อสู้ต่อไม่กลัวไม่เกรงไม่ถอยเพราะถ้าหยุดถ้างอถ้าหมอบแสดงว่าอาวุธของพวกเขาใช้สำเร็จแต่ถ้าพวกเขาทำแล้วเราไม่ตายเรากลับมามีชีวิตใหม่แถมไปไกลกว่าเดิมมีคนสนับสนุนมากกว่าเดิมแบบนี้เรียกกระสุนด้านไม่ต้องกังวลจะร้องอีกกี่คดีจะฉายหนังม้วนเก่าอีกกี่รอบเราต้องสู้ด้วยพลังของประชาชนที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล มีประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ให้มันรู้ไปว่าถ้าเล่นพิเรนทร์แบบเดิม คุณจะเห็นพลังอันไพศาลของมวลชนพรรคก้าวไกลทั่วประเทศ ตั้งแต่เหนือจดใต้ เจอของจริงแน่นอน ปิยบุตรกล่าว ปิยบุตรกล่าวต่อว่า ตอนนี้พี่น้องมีความหวังกับเราสูงมาก เราต้องไม่ละทิ้งความหวังเพียงเพราะมีนักร้องไม่กี่คน เขาเอาความกลัวมาฆ่าความหวัง ถ้าเราหงอ พวกเขาจะได้ใจ นี่คือการต่อสู้ทางการเมืองระหว่างกลุ่มคนที่จะอยู่กับอดีต กับอีกกลุ่มที่หวังอยากเห็นอนาคตใหม่ เรากำลังสู้กับเขาด้วยความหวัง หวังว่าประเทศนี้จะดีกว่านี้ได้ หวังว่าจะส่งมอบสังคมที่ดีให้ลูกหลาน หวังว่าจะสร้างสวัสดิการทั่วหน้าที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีตั้งแต่เกิดจนตาย อย่าไปท้อถอย อย่าตระหนกตกใจ ขอให้เอาความหวังชนะความกลัว เลือกสสก้าวไกลเข้าไปให้มากที่สุด ให้คะแนนทั่วประเทศมากกว่า 10 ล้านเสียง สิ่งนี้จะเป็นเกราะคุ้มกันจากบรรดานักร้องและจากนิติสงคราม ตอนนี้เราอาจควบคุมกระบวนการทางกฎหมายไม่ได้ เพราะปากกาที่จะเขียนคำวินิจฉัยคำร้องต่างๆอยู่ที่พวกเขา แต่เรามีปากกาอีกด้าม คือปากกาที่ทุกคนจะใช้ในวันเลือกตั้ง ประชาชนต้องกาก้าวไกลให้ถล่มทลาย แล้วมาวัดกันว่าปากกาไหนจะมีฤทธิ์เดชมากกว่ากัน ปิยบุตรกล่าว ปิยบุตรทิ้งท้ายว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เปลี่ยนระบบเลือกตั้ง ถ้าพี่น้องประชาชนแบ่งให้พรรคก้าวไกลแค่บัตรสสบัญชีรายชื่อ ต่อให้เลือกถล่มทลายก็ได้แค่100 คน ไม่มากพอจะเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล ดังนั้นต้องช่วยกันเลือกผู้สมัครแบบแบ่งเขตของพรรคก้าวไกลทุกคนทุกเขต พวกเขาจะเป็นผู้แทนที่มีเจ้านายคนเดียวคือประชาชน ให้เราได้เข้าไปมีอำนาจรัฐเพื่อผ่าตัดใหญ่ประเทศไทย และอย่ากังวลกับยุทธศาสตร์อะไรทั้งสิ้น อยากเห็นประเทศเป็นแบบไหน อยากให้ใครบริหารประเทศ กาทันทีไม่ต้องกังวลใจ และถ้ารักพรรคก้าวไกล ก็เลือกพรรคก้าวไกลให้ถล่มทลาย ไม่มีคะแนนตกน้ำ มีแต่คะแนนเติมน้ำ 14 พฤษภาคมนี้คำตอบสุดท้ายก้าวไกลทั้งแผ่นดิน